สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮียจะมารีวิวไอ้ตัวที่ไม่เคยคิดจะรีวิว เคยรีวิวไปสักประมาณตอนที่เฮียทำช่องแรกๆนะครับ เกี่ยวกับ GUNPLA แต่คือว่ามีคนถามมาเยอะเหลือเกิน ก็เลยอยากที่จะเอามา เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็น น้องๆถามมาว่า เฮ้ย Red Frame Blue Frame แต่คือว่าเคยรีวิว Red Frame ไปแล้ว ก็จำไม่ได้ว่าเป็นไซส์ไหนนะฮะ มันนานมากเป็นตัวแรกๆเลย
Okay.
แล้วก็ตัวนั้นคือแบบว่าร่องมันเยอะ เราก็เฮียแบบ ตัดเส้นไปเยอะ ปรากฏว่ามันกรอบนะฮะ ก็คือว่าเป็นบทเรียนเลยอ่ะ คลิปนี้เราก็เลยเอาตัวนี้มาให้ทุกคนได้ดูครับ นี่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  Blue Flame นะครับผมอยู่ด้านหน้าของทุกคนแล้ว หล่อไหมนี่ Gundam ST Blue Flame ก็คือว่า ตัวเนี้ยมัน เหมือนจะมีหลายแบบหรือหลายอะไรสักอย่างเนี่ยเฮียก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับ หน้ากล่องมันเป็นอย่างนี้ครับ หล่อมาก หล่อมาก สวยงามมากนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของหุ่นแบบนี้นะครับผมอยู่ใน Gundam Seed นะครับ Master Grade MG 1:100 ผลิตปี 2009 นะครับผมนี่
Okay.
หน้ากล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมด้านข้าง นี่ นี่ กันดั้ม ST Blue Flame นี่เฮ้ยมันเหมือนมันมีปืนโล่อันใหญ่ๆนะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน สวยงามโอ้ยดาบมันจะใหญ่อะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะเรามาแกะกันดีกว่าว่าจะเป็นไงครับนี่ครับปื๊ด หัว ด้านในก็มีถุงแยกมา1ถุง2ถุง3ถุง4ถุง5ถุง6ถุง7ถุง8ถุง9ถุง10ถุง11ถุงนี่มี action base มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับ คู่มือนะฮะ นี่หล่อ หล่อ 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 นะฮะประกอบแล้วมันก็จะ หน้าตาเนี่ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ เท่ว่ะ ดูดีนะฮะก่อนหน้านี้เฮียมีความรู้สึกว่าเฮียจะ ไม่ค่อย ชอบสักเท่าไหร่กับเจ้าตัว ตระกูล Red Frame Blue Frame อะไรเงี้ยคือมันเฮียคิดว่ามันไม่ค่อยดีไซน์มันไม่ค่อยเหมือนกันพาสักเท่าไหร่ก็เลยแบบ ไม่ได้ค่อยให้ความใส่ใจหรือสนใจมันสักเท่าไหร่นะฮะก่อนหน้านี้สักประมาณเดือนที่แล้วเฮ้ยอยากจะได้เป็นพวกperfect grade อะไรเงี้ยเพราะตัวของมันเนี่ยมันมีพวก Gold Frame Blue Frame Red Frame Green Flame อะไรประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวมาดูนะประกอบไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด part ของมันนะฮะ part ใสแผงดีกว่าเรามาทำแผง1 2 20 21 แผงนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหล่อแค่ไหนแต่คือว่า มันก็นะฮะตามสไตล์เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วในตระกูล Blue Flame Red Flame อะไรพวกนี้นะตระกูล ST ไปประกอบกันดีกว่าเพื่อนๆประกอบแล้วมันจะหล่อแค่ไหนเอ้า ไปดูกันดีกว่าเผื่อจะชอบแล้วประกอบการตัดสินใจแต่คือว่าเหมือนมีคนชอบเยอะพอสมควรอ่ะไปประกอบกันเลยไปครับผม เฮ้ยทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ หล่อไหมเล่า Blue Flame นะฮะเท่มากนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าชอบนะจ๊ะ หลังจากที่ไม่เคยเปิดใจกับมันมาเป็นปีเลยนะครับผมนี่เป็นไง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 สีสันมันค่อนข้างให้คู่สีมาเท่ดีนะตามชื่อมันเลยนะ Blue Flame นะแต่คือมันมีความเป็นสีส้มเนี่ยแซมขึ้นมานะฮะแต่คือว่ามันน่าจะแซมที่ตัวมันด้วยนะเฮียว่านะมันน่าจะดีกว่านี้นะจ๊ะอ่ะแต่ไม่เป็นไรดูมันแล้วก็ดูว่ามันเท่เหลือเกินอ่ะเรามาดูจุดขยับของมันดีกว่านะครับผมหัว ขยับได้นะครับหนืดๆเลยนะครับผมแขนนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับมันตรงข้อศอก มันให้ตัวได้นะจ๊ะนะฮะไหล่บิดได้แน่นนะถือว่าแน่นนะตรงนี้ก็บิดได้นะฮะเท่ดีเท่ดีนะครับผมก็ถือว่าจ้าไปเลยทีเดียวนะงอได้แบบนี้นี่นี่นี่นะฮะตรงนี้ก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับเอว นะครับเอวเนี่ยบิดได้นะฮะช่วงเอวล่างเนี่ย กับเอวบนเนี่ยนะฮะเอวบนตรงนี้ก็บิดได้แบบนี้นี่นี่เห็นไหมเอวบนบิดได้แบบนี้เอวล่างก็ขยับซ้ายขวาอย่างนี้นะจ๊ะนะฮะกระโปรงของมันเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับเป็นแค่จอยเฉยๆนะครับผมนะฮะอันนี้ข้างหลัง เฟี้ยวไปเลยทีเดียวตรง backpack ตรงนี้นะสามารถที่จะเอาดาบของมันเนี่ยมาติดได้นะจ๊ะนะไม่มีอะไรมากขาเนี่ยความพิเศษของความเป็น Blue Flame นะคือดีไซน์ที่ขาของมันนี่ทุกคนนี่มันงอแบบนี้เลยนี่บอกแล้วความเป็น ดีไซน์ของมันนะมันต้องออกแบบที่มันดีนะข้อขาตรงนี้นะฮะขยับได้ตรงนี้ก็ขยับได้อิสระเหมือนกันนะจ๊ะไม่มีอะไรมากนะครับผมกันดั้มในปี 2009 เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาก็ถือว่าโอเคอ่ะดีเยี่ยมแต่คือว่าร่องของมันอ่ะไม่ได้เยอะแต่คือว่ามันถูก แทรกมาเรื่องดีไซน์ที่มันดูเป็นแบบเป็นกล้ามเป็นมัดเป็นอะไรเงี้ยมันก็เลย มีความเป็น จะพูดว่าไงซามูไรซะเยอะนะครับผมมีมีดมาให้1อันมีปืนมาให้นะครับผมแล้วก็มีดาบนี่ทุกคนดาบของนั้นเนี่ยคือมันมี action base มาให้แต่คือ action base เนี่ยมันสามารถที่ตั้งดาบแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ใส่ตัวมันก็ได้แล้วก็ดาบเนี่ยนะฮะถอดออกมาพัวแบบนี้นี่ ทำท่าทำอะไรเงี้ยได้เยอะนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันนะฮะแต่คือจุดขยับหรือว่าความพิเศษของมันเนี่ยมันก็จะมีแบบตามสไตล์นะจ๊ะตัวนี้ก็จะมีแบบ red flame มีชื่ออะไรหลายๆอย่างตามนี้นะครับผมแล้วก็มีอันนี้อุปกรณ์ของดาบมันจริงๆนะครับผมเฮ้ย เฮียบอกได้เลยว่าจ้าไปเลยทีเดียวทุกคนนะครับผมถือว่าใช้ได้เปิดใจมันนะฮะแต่คือเอาไปทำสีมันก็น่าจะสวยดีแต่คือว่าความเป็น Blue Flame ของมันก็จะ บ่งบอกว่า มันต้องมีเหรอ ก็คงต้องมีแหละมั้งนะฮะในราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าเฮียจะให้ดาวกี่ดาวนะจ๊ะไปกันเลย เทระเบิด พัวเอ้ย เป็นไงทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วกับเจ้าตัวนี้นะครับ MBF นี่ตัวนี้นะครับผม PO3R Gundam ST Blue Flame Second Levis นะครับผมอ่านชื่อผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับผมนี่ประกอบไปแล้วนี่ ตรงปกไหมตรงปกไหมเออเฮ้ยมาสเก็ต MG 1:100 กันดั้มซีดผลิตปี 2009 นะครับผม เฮ้ย เสร็จเรียบร้อยนะฮะแต่ถามว่ากันดั้มในปี 2009 เนี่ย ดูนะมันมี backpack หลังการจัดท่าหรือการจัด action ของมันอะถือว่า ยังแข็งแรงอยู่
Okay.
ดีไซน์ของมันยังดีอยู่นะครับผม10
Okay.
ปี 10 กว่าปีแล้วแล้วก็ จากที่เฮียไม่ค่อยเปิดใจก็คือเฉยๆเพราะว่า ดีไซน์ของมันคือมันไม่ได้แบบกันดั้มซะโดยตรงอะคือมันเหมือนแบบทำให้เหมือนมนุษย์เหมือนให้เหมือนแบบ กล้ามเนื้อแต่คือว่ามันถูกดีไซน์ผสมผสานกันระหว่างหุ่นยนต์กับคนนะมันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้นะฮะมันก็เหมือนพวกซามูไรเหมือนพวกนินจาเหมือนพวกอะไรเงี้ยแต่ถามว่าโดยรวมแล้ว
Okay.
ดีไซน์ก่อน ถือว่าใช้ได้ก่อนหน้านี้เฮียเฉยๆสองในเรื่องของความสนุกในการประกอบถือว่าดีนะครับผม
Okay. Okay.
สีสันก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่คือว่ายังมีไฮไลท์ที่ว่ามันขาวน้ำเงินแต่คือมันจะตัดที่เป็นสีส้ม
Okay.
โดยรวมนะ ลูกเล่นเนี่ยถือว่าดี
Okay.
เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดให้ดาวนะ เฮียโดยรวมเนี่ยเฮียให้5ดาวถือว่าเปิดใจและถือว่ารับชอบ เริ่มชอบดีกว่าไม่ได้ถือว่าชอบจ๋านะให้5ดาวไปเลย ความคุ้มค่า 1,600 1,700 1,500 แล้วแต่ร้านกันดั้มของคุณนะเฮียว่าน่าจะอยู่ที่ ความคุ้มค่านะก็คือก็ให้5ดาวแล้วกันนะฮะ ความสนุกก็ให้5ดาวเหมือนกันนะครับแล้วก็จุดขยับเฮียเคยทำให้ดูไปแล้วเมื่อช่วงที่แล้วก็แต่ถามว่าโดยรวมถ้าจุดขยับตัวนี้มันสามารถที่จะบิดมีแบบคือมันถูกดีไซน์ให้เป็นเหมือนมนุษย์มากขึ้นนะอย่างที่บอกไปก็ถือว่าให้5ดาวทั้งหมดแล้วกันนะฮะ
Okay. Okay.
มีหน้าทุกคนที่บอกว่าเฮ้ยเฮียประกอบ Blue Flame ประกอบ Red Flame ให้ดูหน่อยก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีนะครับผมแต่ถามว่าชอบก็พยายามทำให้ชอบขึ้นมาหน่อยละกันแต่ถือว่า ดีไซน์ที่หัวมันเนี่ยย้อนมานิดนึงนะมันดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นดีไซน์ทั้งตัวเนี่ยมีความแบบมีความเป็นแหลมมีความเป็นแบบ อะไรมากขึ้นดูความเป็นคนมากขึ้นแต่คือแบบ โฉบเฉี่ยวอ่ะมิดดาบที่มันให้มาไอ้ตรงนี้นะฮะข้างหลังเนี่ยที่เป็น backpack เนี่ย ถือว่าลูกเล่นใช้ได้นะครับมีไอพ่นทำเป็นดาบเล็กแบบใหญ่แล้วก็มี base ของมันเนี่ยให้มาคือ base ของมันเนี่ย ใส่มิดดาบก็ได้ลูกเล่นก็คือใส่ตัวก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็มีไอ้ตัวนี้ option ในใส่ที่ใส่เพิ่มเข้าไปนะจ๊ะก็ไม่มีอะไรมากครับผมกับ
Okay.
ST Blue Flame นะครับผม Master Grade 1:100 ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ตามคำสัญญานะครับในเรื่องของสติกเกอร์เนี่ยมันมีทั้งหมด3แบบเลยเป็นสติกเกอร์ฟอยล์สติกเกอร์พลาสติกแล้วก็สติกเกอร์ขูดนะครับถือว่าครบเครื่องเลยมาเป็น3แผ่นเลยนะจ๊ะ
Okay.
ก็ล่อง ไม่ได้เยอะมากแต่คือว่าดีไซน์ของมันน่ะถูกแยก layer ออกมาถือว่าดีไม่ได้ตัดทอนในเรื่องของรายละเอียดลดออกไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ไปลองหากันดูนะครับผมกับตัวนี้ครับ ST Blue Flame เฮ้ย ถือว่าผ่านนะโอเคถ้าคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดใจไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะไปแล้วจากคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะกด Subscribe มันก็คืออันเดียวกันอ่ะและใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็บอกเฮียมาเฮียจะไปหามาแล้วก็รีวิวถ้าเกิดไม่เกิน งบนะจ๊ะก็ เดี๋ยวจะลองไปหา Blue Flame มาอีกอันหนึ่งแล้วก็ Gold Frame หรือถ้าเกิดใครอยากขายเฮีย กระซิบมานะจ๊ะ เดี๋ยวเฮียจัดให้อ่ะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ Blue Flame มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยนะ เท่ว่ะ เดี๋ยวจัดท่าสวยๆดูไป